ติดต่อข้อสุดก่อน
หรือว่าคัดกรองได้ไง หัวยุ่งแต่ว่ามันแบบติด วัน
อย่างเงี้ยไปตั้งแต่เช้า ไม่ต้อง
เอ็ม เฮ้ยแล้วมีชื่อ
สวัสดีนะครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน เมื่อเช้าก็เจอกันแล้วไม่ใช่เหรอ คิดถึงกันจังเลยนะ วันนี้ก็มาประชุมกตรอีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นวาระปกตินะในเรื่องของการพิจารณา วาระการปรับย้ายในช่วง1 เมษายนนะครับคงไม่ใช่ เรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะนะเป็นเรื่องของการปรับย้ายตามวาระ1 เมษายน 2564 นะครับก็มีการพิจารณาแต่งตั้งตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ ของตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิตำรวจนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่สตช.ได้เสนอเรื่องพิจารณาในการประชุมกตรในวันนี้ ก็มีทั้งการเห็นชอบในการแต่งตั้งที่ปรึกษาพิเศษตำรวจนะครับผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษตำรวจ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษตำรวจนะครับ แล้วก็ในระดับรองผู้บังคับการเป็นผู้บังคับการ ผู้บังคับการหมุนเวียนผู้บังคับการเป็นรองผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการหมุนเวียนรองผู้บัญชาการเป็นผู้บัญชาการนะครับ ก็ทั้งหมดก็ไม่มากนักก็เป็นการวาระการปรับย้ายกลางปีนะเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างที่จะเกษียณอายุไปนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมการแล้วก็มีการเปิดตำแหน่งเพื่อรองรับผู้ปรับโอนมานะครับอันนี้ก็เป็นการดำเนินการเป็นปกตินะที่ผ่านมาก็มีการปรับโอนมา เป็นระยะระยะหลายรายด้วยกันทุกคนก็ทราบดีนะอย่าให้ทุกอย่างให้เป็นประเด็นเลยนะทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการนะครับในเรื่องตำแหน่ง ที่เปิด มาให้นี่ก็เนื่องจากเราให้ความสำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ตำรวจนะการปฏิรูปตำรวจนะพนักงานเปิดตำแหน่งมาเพื่อทำหน้าที่ตรงนี้เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในการดำเนินการที่จะเกิดงานยุทธศาสตร์นะ ก็มีอะไรก็สอบถามกับโฆษกกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วกัน มีเท่านั้นแหละมีอะไรไหม
มีตำแหน่งของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานในตำแหน่งอะไรคะที่
เป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษา
ผบ 9
พิเศษอ่ะ
ที่ปรึกษาพิเศษ
ก็เป็นไปตามกฎหมายเนาะ ก็มีการปรับย้ายในช่วงที่ผ่านมาก็มีอยู่แล้วแบบนี้ลักษณะเดียวกัน
มี
เพื่อปรับ
การตรวจสอบเพิ่มไหมคะสอบสวนเพิ่มไหมคะ
ก็ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะ สังเกตไหมฉีดวัคซีนแล้วอารมณ์ดีไหม ยังไม่รู้สึกอะไรนะตั้งแต่เมื่อวานก็ยังเป็นปกติอยู่แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะ ก็ต้องระวังตัวเองเพราะว่า นายกก็ต้องทำงานหลายอย่างด้วยกันนะทั้งการเดินหน้าประเทศการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆความขัดแย้งต่างๆเยอะแยะหมด แต่ผมยืนยันว่าประเทศเรามีโอกาส นะมีโอกาสมากด้วย ในการที่จะเป็นประเทศที่ ก้าวไปสู่ประเทศที่มีรายได้ สูงในระยะต่อไปหลังจากโควิด ผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้น อีกอันหนึ่งก็ถือโอกาสนี้ก็ย้ำเตือนด้วยแล้วกันในช่วงการ งานสงกรานต์นะต้องระมัดระวังในเรื่องการเดินทาง นะอันแรกก็คือเรื่องเดินทางให้ปลอดภัยนะเตรียมแผนการเดินทางให้ดีเช็ครถเช็คราให้ดีอย่าดื่มสุราเวลาขับรถก็เหมือนเดิมมันแหละ นะเพราะเวลาขับรถผมไม่ได้ไปด้วย เจ้าที่ก็ไม่ได้นั่งไปด้วยนะก็ขอให้เชื่อฟังกฎจราจร แล้วใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง วันนั้นผมเห็นข่าวอันหนึ่งมีคนบอกว่าไหนบอกให้พอขึ้นทางหลวงแล้วให้ใช้ความเร็วได้เกิน120ต้องเข้าใจนะเขาเป็นบางเส้นเขาเองเขาจะเขียนป้ายไว้ว่าเส้นนี้ช่วงนี้ใช้ได้ตรงนี้เพราะว่าเขาดูแล้วมันปลอดภัยไม่ใช่ว่าทุกเส้นมันวิ่ง120 130กันหมดเข้าใจไหม เราต้องการจะลดแต่ตรงไหนที่มันไม่แออัดตรงไหนที่รถมันถนนมันปลอดภัยถนนทำใหม่อะไรพวกนี้มันอาจจะวิ่งได้ก็ไปดูรายละเอียดอีกทีแล้วกันเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะ อันที่สองก็คือเรื่องของการจัดงานสงกรานต์วันนี้เราก็ต้องดูแลในเรื่องการ เดินทางใช่ไหมกลับบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วก็การจัดงานสงกรานต์ในพื้นที่ต่างๆที่มีความเหมาะสมมีความปลอดภัยก็ขอร้องกันเพียงแต่ว่าวันนี้เป็นช่วงสงกรานต์ในช่วง New Normal นะเพราะนั้นก็ระวังโควิดไปด้วย ก็อย่าสนุกให้มันเกินเหตุ นะก็ต้องมีการ อะไรล่ะ ควบคุมพื้นที่ในการจัดงานหรือพื้นที่มีความเสี่ยง นะโดยอาจจะต้องมีการ ทำ เส้นทางเข้าออกมีการตรวจสอบมีการ ต้องใช้หน้ากาก นะแม้กระทั่งการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้เดินทางก็ต้องมีหน้ากากทุกคน นะไม่งั้นก็ต้องเสียเวลาตำรวจเขาก็ต้องเรียกเจ้าที่เขาเรียกตักเตือนอะไรทำนองเนี่ยถ้าไม่อยากโดนเรียกตักเตือน ก็ใส่หน้ากากซะแล้วนั่งอย่างระมัดระวังนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าสถิติการสูญเสียในเรื่องของการ ในเทศกาลใหญ่ๆเนี่ยมีจำนวนมากเราต้องช่วยกันลดด้วยตัวเราเอง แล้วก็นึกถึง ครอบครัวนึกถึงหน้าลูกเมียไว้ด้วยเวลาขับรถทางไกลแล้วดื่มสุราอย่างเงี้ยเท่ากับเอาชีวิตคนอื่นเขาไปเสี่ยงด้วย นะเพิ่มภาระงานให้กับเจ้าที่อื่นที่ นะตัวเองถ้ามันเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแต่คนอยู่เบื้องหลังมันลำบากนะเข้าใจไหม ลูกเต้าจะอยู่กันยังไงเพราะฉะนั้นอย่าสนุกให้เกินเหตุ ก็ขอกันปีนี้อีกปีหนึ่ง นะวันนี้สถานการณ์ต่างประเทศก็ยังไม่ค่อยดีนัก ต้องยิ่งการแพร่ระบาดในประเทศใหญ่ๆหลายประเทศนะครับเข้าไปสู่ระยะที่3ครั้งที่3ครั้งที่4ไปแล้ว นะเพราะเราก็ยังสามารถควบคุมได้ถึงแม้ว่าจะมียอดเพิ่มขึ้นก็ตามแต่เรารู้ที่มาเราควบคุมได้ เพราะฉะนั้นการใช้แพลตฟอร์มต่างๆก็มีความจำเป็นนะไม่ต้องการไปละเมิดสิทธิมนุษยชนใครอยู่แล้วแต่ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของคนส่วนรวมนะจ๊ะนะอย่าเพิ่มงานให้เจ้าที่นักเลย วันนี้เจ้าที่ตำรวจก็ทำงานหลายอย่างไปด้วยกันแล้วทหารก็ต้องมาช่วยทำ ข้าราชการอาสาสมัครก็ช่วยทำหลายๆงานด้วยกัน ถ้าประชาชนทุกคนมาช่วยกันตรงนี้ร่วมมือกันตรงนี้ นะแล้วร่วมมือกัน ดูแลเรื่องกฎหมายให้ทุกคน สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ขัดแย้งมีกฎหมายอย่างเดียวเท่านั้นแหละ นะที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดความ เขาเรียกอะไร เท่าเทียม กฎหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าทำผิดกฎหมายก็เท่านั้นเองนะ ผมก็ไม่ไปก้าวล่วงอำนาจของใครทั้งสิ้น มีอะไรไหม
เรียนสอบถามคดีโฮปเวลนะคะท่าน หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ ระบุว่าคำสั่งของศาลปกครองนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญกรณีโฮปเวลทำให้รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเงินหลังจากนี้ท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ก็เดี๋ยวต้องติดตามอีกทีนะรายละเอียดนะมีคณะทำงานดูแลตรงนี้อยู่แล้วนะก็จะเอาคำพิพากษา ออกมาพิจารณาดูว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปได้นะก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นสมัยรัฐบาลผมแต่ผมต้องเอามาแก้ไขรัฐบาลผมนี่ไงนะถ้ามันสามารถแก้ไขได้มันเป็นการดีไม่ใช่หรือ นะเป็นการสงวน อะไรแหละเงินงบประมาณของแผ่นดินใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามผมระวังอย่างที่สุดที่ต้องเริ่มต้นทุกอย่างให้เป็นด้วยความถูกต้อง แล้วก็กำชับในเรื่องของการทุจริตในเรื่องของการเอื้อประโยชน์แล้วแต่ที่มันผิดกฎหมายทั้งสิ้นนั่นแหละ นี่ขอให้เข้าใจว่างานเหล่านี้เป็นงานที่ผมที่ค้างคามาถึงรัฐบาลผม และผมก็แก้ไข ในทางที่ ถูกที่ควรในช่องทางของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมผมเคารพเพราะนั้นจะเป็นผู้ตัดสินทุกอย่างได้ดีที่สุดนะ ก็ยืนยันว่ารัฐบาลก็จะแก้ปัญหานี้ต่อไปในทุกๆเรื่องนะที่มันค้างคาอยู่ที่มีอุปสรรคอยู่เนี่ยว่าทำยังไงประเทศชาติมันจะมั่นคงสักที นะมันจะมีประชาชนมีความสุขได้อย่างไร จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างไรหลายอย่างอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ โดยเฉพาะยิ่งภาคการเกษตรเกษตรกรผมก็เป็นกังวลนะกับอาชีพกับรายได้ของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรกันยังไงไปบ้างนะมาตรการรัฐออกไป นะมาตรการที่เขาทำมาอยู่การทำเกษตรแบบดั้งเดิมการทำอะไรก็แล้วแต่อาชีพแบบดั้งเดิมมันจะเดินหน้าต่อไปได้ไหม โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะ วันนี้โดยเฉพาะยิ่งการค้าขายออนไลน์เห็นไหมล่ะนะเข้ามาตั้งหลายเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ทำให้การค้าขายแบบเดิมๆเนี่ยมันหายไปไง มันรายได้มันก็ลดลงไง วันนี้เราก็พยายามที่จะทำแพลตฟอร์มต่างๆออกมาเพื่อทุกคนได้เข้าถึง วันนี้ก็กราบเรียนว่าขอให้ประชาชนทุกคนได้ไปติดตามดูที่ว่ามันมีแพลตฟอร์มอะไรออกมาแล้วบ้างนะการให้ข้อมูลการอำนวยความสะดวกการนัดบัตรคิวการใช้ช่องทางค้าขายออนไลน์มันมีมาทั้งหมดอ่ะนี่คือรัฐบาลเนี่ยทำมานะเริ่มต้นมาตั้งแต่หลายปีมาแล้วในเรื่องการทำโครงสร้างพื้นฐานเรื่องดิจิทัล เรื่องการปักเสาวางสายวางอะไรล่ะกล่องเกิงอะไรทั้งหมดอ่ะถ้าเราไม่ทำมาหลายปีมาแล้วนะวันนี้ไม่ถึงตรงนี้ นะแต่ก่อนหน้านั้นไม่มี นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นถือว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่คือยุคแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัล นั้นพวกเราทุกคนก็ต้องมองอนาคต สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ สื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์ก็คือเราต้องมองตัวเราแล้วเราต้องมองภายนอกเขาด้วย มองอาเซียนเขาด้วยมองในโลกเขาด้วยวันนี้เขาไปถึงไหนแล้วถ้าเรายังติดกับอยู่เหมือนเดิมมันไปไม่ได้ มันเหมือนจะมีอะไรเหนี่ยวรั้งพวกเราอยู่ นะรัฐบาลพยายามจะดูตรงนี้ว่าอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งตรงนี้ แต่อะไรก็ตามที่ประชาชนทุกคนจะต้องร่วมมือก็ต้องช่วยกันปรับตรงนี้ไป นะ ถ้าเราไปเปิดในโทรทัศน์เนี่ยช่องท้ายๆเนี่ยช่อง555เป็นต้นไปจะเห็นมีรายการหลายรายการ ที่ได้เห็นถึงว่าเขามุมมองเขาต่ออาเซียนต่อประเทศในอาเซียนแล้วก็มีความก้าวหน้าเรื่องการใช้ เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าหรือแม้กระทั่งในช่องทางการค้าขายออนไลน์ในช่องทางของเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม สัตว์บกสัตว์ทะเลมีหมดอ่ะมีประโยชน์นะว่างๆก็ดูแล้วกัน ว่างเว้นจากการดูละครดูหนังอะไรก็แล้วแต่ไปดูเรื่องพวกนี้มันจะได้เกิดแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นให้เราปรับเปลี่ยนตัวเองนายกก็พยายามดูอยู่และอะไรต่างๆก็ตามที่มันดีนายกก็มาขับเคลื่อนตรงนี้ มันไม่ต้องคิดเองมากนะเอามาดูคิดแต่เพียงว่าจะทำอย่างไรให้เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย ให้เข้ากับคุณลักษณะนิสัยของคนไทยแต่เราต้องปรับบ้างเข้าใจไหมนะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณมาก เมื่อชื่นแข็งแรงขึ้นแล้วเกิน แล้ววันหน้าก็ฉีดวัคซีนกันด้วยเนาะ
ให้แข็งแรง